สวดท่องคาถาบูชาพญาครุฑเป็นประจำ เสริมความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน เสริมอำนาจบารมี เสริมสิริมงคล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พญาครุฑคือสัตว์กึ่งเทพที่ปรากฏอยู่ในปกรณ์นำของอินเดีย และวรรณคดีเรื่องมหาภารตะ มีลักษณะครึ่งคนครึ่งอินทรีย์ ทรงอิทธิฤทธิ์ มีชีวิตเป็นอมตะ มีพละกำลังมหาศาล แต่ก็ยังเป็นผู้นอบน้อม และมีความกตัญญู ทำให้มีผู้นับถือ สวดคาถาบูชาครุฑ เพื่อเสริมอำนาจบารมี เสริมความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และเพื่อความเป็นสิริมงคล ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับครุฑมีมาช้านาน เดิมทีพญาครุฑเป็นพี่น้องกับพญานาค พ่อคนเดียวกันแต่คนละแม่ ซึ่งแม่ของพญาครุฑแพ้อุบายทายสีม้าที่เกิดจากการกวนเกษียรสมุทร ทำให้ต้องยอมตกเป็นทาสของแม่พญานาคถึงห้าร้อยปี ต้องใช้น้ำอมฤตจากพระจันทร์เท่านั้นจึงจะแก้คำสาปได้ พญาครุฑผู้มีความกตัญญูจึงอาสาไปช่วงชิงน้ำอมฤตจนเหล่าพระอินทร์และเทวดาติดตามมาสู้รบกับพญาครุฑ พระนารายณ์ได้ออกมาขัดขวางและสู้รบกับพญาครุฑแทน แต่กลับไม่มีใครเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ พระนารายณ์จึงยุติศึก พร้อมให้พรเป็นอมตะแก่พญาครุฑ เพราะเห็นแก่ความกตัญญูกตเวที ในขณะที่ฝั่งพญาครุฑก็ถวายสัจจะยอมเป็นพาหนะให้กับพระนารายณ์นับตั้งแต่นั้น หลังจากนั้นพญาครุฑได้นำหม้อน้ำอมฤตมาวางไว้บนหญ้าคาให้แม่ของพญานาค ทำให้แม่ของตนหลุดพ้นจากการเป็นทาส ในขณะที่แม่ของพญานาคกำลังอาบน้ำเพื่อจะมากินน้ำอมฤต พระอินทร์ก็ได้ตามมาทวงหม้อน้ำอมฤตคืน แม่ของพญานาคเสียใจมาก จึงพยายามเลียหญ้าคา จนลิ้นแตกเป็นสองแฉก นับตั้งแต่นั้นจึงเกิดเรื่องราวความบาดหมางของรุ่นลูก ระหว่างพญาครุฑและพญานาค คาถาบูชาพญาครุฑเป็นคาถาบูชา ที่หลายคนยึดถือปฏิบัติมาแต่โบราณกาล ด้วยความรู้สึกเป็นที่พึ่งทางใจ ด้วยความเชื่อว่า องค์พญาครุฑเป็นเจ้าแห่งเวหา และเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ ตามคติความเชื่อของพราหมณ์ฮินดู ทำให้มีผู้คนไม่น้อย ที่เลื่อมใสศรัทธา บูชาพญาครุฑ เพราะเชื่อว่าจะช่วยเสริมบารมี เสริมอำนาจ บันดาลความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน เสริมสิริมงคล สำหรับผู้ที่สวดบูชาเป็นประจำ วิธีบูชาพญาครุฑและบทสวดอัญเชิญครั้งแรก เมื่ออัญเชิญองค์พญาครุฑเข้าบ้าน ควรทำให้เสร็จภายในเวลา สิบสองนาฬิกา และต้องใช้ธูปห้าดอก เพื่อจุดบอกเจ้าที่เจ้าทางเสียก่อน หลังจากนั้นจึงจัดเครื่องบวงสรวงดังนี้ ธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่ พวงมาลัยหนึ่งพวง ผลไม้หนึ่งหรือสามอย่าง ถั่วหรืองาก็ได้หนึ่งถ้วย น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว และจะต้องเปลี่ยนน้ำถวายทุกวัน หลังจากนั้นให้เริ่มกล่าวบทสวด เพื่ออัญเชิญองค์พญาครุฑเข้าบ้าน ขอเชิญน้อมจิต ตั้งสมาธิ และสวดคาถาไปพร้อมกันค่ะ พุทโธ อิติสุขโต นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาครุฑ กำลังแผ่นดิน จงคุ้มครองข้า บอกชื่อและนามสกุล เจริญโชคมั่งมีสีสุข ลาภผลพูนทวี อยู่เย็นเป็นสุข ขออำนาจพญาครุฑ จงล้างอาถรรพ์ ขจัดทุกโศก โรคภัย เสนียด อัปมงคล ให้หายสิ้นไป ขออำนาจพญาครุฑ กำลังแผ่นดิน จงคุ้มครองครอบครัวของข้าพเจ้า ให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ด้วยอำนาจของอุกาสะ มะอะอุ พุทโธนะโมพุทธายะ เทิน เมื่ออัญเชิญพญาครุฑเข้าบ้าน หรืออัญเชิญพกพาประจำตัว หรือทำเป็นสร้อยห้อยคอแล้ว หลังจากนั้นก็ให้สวดคาถาบูชาประจำวัน วิธีสวดเริ่มจากตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยคาถาบูชาพญาครุฑจำนวนสามจบ ถ้าคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรพร้อมแล้ว ขอเชิญน้อมจิตตั้งสมาธิ และสวดคาถาบูชาพญาครุฑไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะเจริญ นะมั่นคง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ ครุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะเจริญ นะมั่นคง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ ครุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะเจริญ นะมั่นคง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ อานิสงส์จากการบูชาพญาครุฑเป็นประจำนั้น เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพญาครุฑอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำ จะประสบพบเจอแต่เรื่องราวมงคลในชีวิต อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีอำนาจวาสนาบารมี การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และยังมีอานุภาพเมตตามหานิยม ผู้คนเคารพรักและให้ความเมตตา สำหรับคนที่ค้าขายก็เงินทองไหลมาเทมา นอกจากนี้ยังเชื่อว่าคาถาบูชาพญาครุฑยังสามารถลบล้างอาถรรพ์ปกป้องคุ้มครองไม่ให้ภูตผีหรือสัตว์ร้ายเข้ามารุกราน เพราะเกรงกลัวในอำนาจบารมีของพญาครุฑ การสวดคาถาจะได้เกิดผลสูงสุดคือ ผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม คิดดี ทำดี พูดดี และที่สำคัญต้องมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เนื่องจากองค์พญาครุฑเป็นเทพผู้มีความกตัญญูต่อมารดาอย่างสูงสุดนั่นเอง ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรได้สวดคาถาบูชาพญาครุฑแล้ว จะทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย ทำการงานใดก็ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้น มีอำนาจบารมีสูงส่ง อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน ธรรมะสวัสดีค่ะ